สวัสดีครับพบกับลุงนัสอีกเช่นเคยนะฮะ ช่องสบายดีใน YouTube นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอาหารให้เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะ ผัดมะกะโรนีนะฮะง่ายๆนะฮะมีเครื่องปรุงก็ไม่กี่อย่างเลยนะฮะ มี เนี่ยก็มี น้ำปลานะมีไข่ มีหอมหัวใหญ่นะฮะ แล้วก็มีซอสศรีราชานะฮะที่เห็นเครื่องปรุงมีแค่นี้เองนะฮะเห็นไหมนะฮะ แล้วก็มักกะโรนีนะเราก็ไปแบ่งมา อะไรอย่าไปใส่ทั้งถุงแล้วบานเลยนะฮะนี่นะฮะมีไข่ไก่2ฟองแล้วนี่หอมก็ไปซอยมานะแล้วก็น้ำตาลนะฮะ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ซอสศรีราชาแค่นี้เองนะฮะก็เอามักกะโรนีเนี่ยแบ่งออกมาจากถุงแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะฮะแล้วเราก็เอาไปใส่ นะฮะในหม้อที่มีน้ำเดือดนะฮะ เด็กๆคุณหนูหนูเล็กๆที่ สามารถเปิดแก๊สอะไรได้ก็อายุประมาณ13 ปีขึ้นไปมั้งที่เคยทำอาหารช่วยคุณแม่ทำอาหารน่าจะทำทานเองได้นะฮะไม่ยากเลยนะฮะอันนี้ใส่เข้าไปเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าสุกหรือยังเราก็เอาส้อมไปแทงขึ้นมาแล้วก็ชิมดูก็ได้นะฮะเนี่ยพอสุกแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำเย็นนะฮะแล้วก็ล้างซะด้วยนะฮะล้างสัก 3-4 รอบนะฮะในน้ำเย็นแล้วก็ เอาขึ้นมาผึ่งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำโดยใส่ตะแกรงนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ นี่ตอนนี้เราก็ไปใส่น้ำมันเล็กน้อยนะฮะเพื่อจะ ไม่ลุงให้ดูเพราะว่าใช้ไฟอ่อนค่อนจะอ่อนไฟกลางถึงไฟอ่อนเนี่ยนะเพื่อจะเอาหอมแดงเข้าไปเจียวให้มันแบบหอมจริงๆลุง ชอบหอมมากก็ใช้มากกว่านี้นะฮะหอมก็จะหวานที่นะ นี่ลุงใส่น้อยไปนะฮะ แล้วก็คนๆนะฮะพอหอมสุกแล้วก็ใส่มักกะโรนี นะที่เราสะเด็ดน้ำแล้วลงไปนะฮะ แล้วก็คนๆสักหน่อยหนึ่งนะฮะเมนูนี้ทำง่ายมากเลยก็อร่อยมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะฮะเพราะว่ามีไข่ด้วยนะฮะมีโปรตีนสำหรับเด็กๆด้วยผู้ใหญ่ก็รับประทานได้ดีนะฮะ อันนี้ลุงก็ใส่น้ำตาลไปเพิ่มความหวานลงไปนะก็ใส่น้ำตาลลงไปพอประมาณชอบขนาดไหนก็ใส่ได้นะฮะ อันนี้น้ำปลานะฮะเพิ่มความเค็มลงไปหน่อยนึงนะฮะ แล้วแต่ความชอบของเราในการปรุง เนี่ยอันนี้ใช้ซอสศรีราชานะฮะก็แล้วแต่อีกว่าชอบ มากหรือน้อยขนาดไหนนะฮะ เมื่อปรุงเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะ ใส่ไข่2ฟองลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่ไข่ลงไปลุงก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนาะจะเห็นรองเท้าเพราะอยู่ในครัวหลังบ้านเนาะ ก็ไม่ถือสากันที่ทำทานเองเนาะไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามหรอกลุงทำทานแบบไหนก็ออกมาในรูปนั้นนะฮะไม่ได้มีปรุงแต่งสีสันอะไรให้แบบที่กล้องเขามีไฟเฟยให้สว่างสดใสไม่ใช่ลุงไม่มีหรอก นะว่าทำทานที่บ้านเองนะฮะ ก็โปรดเข้าใจในนี้ด้วยนะฮะอาจจะเห็นภาพที่ไม่ค่อยสุภาพนักนะฮะอันนี้ก็คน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 คือ ชาวบ้านธรรมดานี่แหละเนาะ นี่คนนะใส่ไข่แล้วก็คนไปนะฮะ สักพักเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ น่ารับประทานจะตายเห็นไหมล่ะง่ายก็ง่ายนะคุณหนูๆน้องๆที่เคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ทำรับประทานได้และอร่อยด้วยนะฮะวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ